ครับวันนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผมพ้อกันกับบรรยากาศยามแลงๆครับเมื่อเช้าอัปเดตจากต่อจาก อี พี ที่แล้วครับผมขึ้นของแล้วแต่เมื่อวานครับผมมื้อนี้อ้ายชัดก็เอาของไปขายครับผมเอาพวกเศษเหล็กปีเนียมทองแดงแล้วก็ทองเหลืองไปขายครับผม มื้อนี้เดี๋ยวอ้ายชัดจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันจะได้จักบาทนะครับผม อันนี้ราคาของแกะครับผม ก็ได้เจ็ดพันบาทครับ ส่วนเศษเหล็ก เหล็กหนาเหล็กบางได้สี่พันห้าครับผม รวมแล้วก็หมื่นสองครับ จากอ้ายชัดเอาของไปขายครับผมไม่ใช่ก็เลยหาซื้อของกลับบ้านน้ำครับ ทางนี้สิไปบ้านนายาวครับผม แล้วทางหลังอ้ายชัดก็สิไป บ้านอ่าง อ่างสีดำครับหนองปลาซิวครับผม ของก็สิได้มีจักรยานครับ มีเหล็กมีขวดมีพลาสติกครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ผ่านไปอีกมือนึงครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังแล้วครับผมแวะมาทักทายส่งกำลังใจพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนที่เก่าครับเป็นกำลังใจการสู้ต่อไปครับผม ไปขายมาเมื่อเช้าได้เงินหมื่นสองครับ ก็เลยหาซื้อของกลับมานํครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้คือเก่าแล้วครับผมมักกะไลถือใจก็แชร์ช่องให้แชร์เรื่องทำกินเนี่ยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไป กลับบ้านกันครับผม Let's go อ่าเดินทางกลับแล้วครับผม ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วครับ เพิ่งบรรยากาศข้างทางไปน้ำกันครับผม คันว่าค่ำมากกับมืดไว้ๆเลยครับผม วันนี้เขาก็ตัดไม้ยูคาไปแล้วครับผม บรรยากาศการขึ้นเขาครับผม เส้นมาบ้านโป่งหนองกระทิงมันจะมีเขาครับ เมื่อหันนี้ออกจากบ้านอ่างเสือดำมาเรียบร้อย อันนี้ก็สิมุ่งหน้าไปคลองเตยครับผม บ้านคลองเตย ฮอดหมู่บ้านคลองเตยแล้วครับผม ไปบ้านนายาว เลี้ยวซ้ายครับผม ฮอดสามแยกแล้วครับผม ขวาจะไปบ้านนายาวครับ เลี้ยวซ้ายจะไปสนามชัยเขตครับผม ต่อไปก็สิเป็น ผ่านสะพานควายก่อนครับผม เพราะว่า สมัยตะกี้ สมัยตะกี้มันควายผ่านสะพานใหม่เนาะ ควายมันตกตายหลาย เขาก็เลยตั้งชื่อว่าสะพานควายครับผม เนี่ยครับ มาฮอดแล้วนี่สะพานควายครับผม เนี่ยเอิ้นว่าสะพานควายคลองเตยครับผม นี่เข้าเขต ป่าช้างแล้วครับผม ติดรอยต่อหาจังหวัดเขาอ่างฤาไนครับ ผ่านป่านี่ไปก็สิเข้าหมู่บ้านนายาวครับผม เข้าสู่ตลาด บ้านนายาวครับผม ตลาดอยู่ในวัดครับผม แม่นเขาเก็บสิเบิดแล้วบ่ นี่ครับผมตลาดนัดครับ ยามเย็นครับ เดี๋ยวขอตัวไปซื้อกับข้าวก่อนครับผม ฮอดบ้านแล้วออกจากตลาดมาครับผม อันนี้เหล็กอะ สามสี่ร้อยโล ถึงบ้านแล้วครับผม ฮอดบ้านแล้วครับ ค่ำพอดีเลย เปิด ท้องฟ้ามืดครึ้มมือเอา ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับผม แต่ว่ามื้ออื่นเช้าก็ค่อยสิลงครับผม ค่ำแล้ว <laughs> ผ่านไปอีกวันแล้วครับผม พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้าพ้อกันเป็นมื้อใหม่ครับผม หลังจากเมื่อวานไปซื้อของ กลับมาค่ำครับผม เตรียมจะลงของครับผม จะเอาของลงแล้วก็ จะไปหาซื้อของอีกครับผม กินข้าวเช้าแล้วก็จะไปหาซื้อของครับ สบายดีทักทายครับผม ทักทายพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ อากาศยามเช้าๆสดชื่นสดชื่นครับผม มาไอ้ชัดขอตัวลงของก่อนครับผม สำหรับเช้านี้ก็บ่ได้มีหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ